ขั้นตอนคลุกนะคะ คลุกผสม ใส่หมดเลยก็บอก คลุกผสมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็ใช้แกบไม่ได้ว่าเยอะอะไรนะคะ ประมาณกี่ขันนะบอกแกบอะ
2-3 ขัน
ประมาณสัก 2-3 ขันก็ได้นะคะ พอให้เช้าให้เย็นนะคะ ใช่2เวลา เช้าเย็นก็คลุกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีผักบุ้งก็พักก็ได้อย่างก็ได้มันก็บอกจริงๆแล้วนะ
ได้หมด
อะไรก็ได้นะคะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเนาะ ก็อย่างนี้เลย เอาแกบลำอ่อนสัก 2-3 ขันแล้วแต่นะคะ ให้เช้าให้เย็น อันนี้ก็คลุกคลุกคลุกค่ะ แบบนี้นะ คลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อก็จะไปให้อาหารปลาเลย ให้ปลาเลยค่ะ ให้เช้าให้เย็นนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวเขาก็จะมาเล็มเล็มเล็มกินเอง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ฝนเพิ่งตกไป ก็สดชื่นนะคะ สดชื่นแต่ก็น้ำเยอะหน่อย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบธรรมชาติ ไม่เป็นไร ผักที่ปลูกก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ก็มีพอกินค่ะ มีพอกิน เพราะน้ำเยอะมากปีนี้ ฝนตกเยอะค่ะ พอหรือยังพ่อผสมหรือยังคลุกเข้ากันหรือยัง ไป ตามไปเลยค่ะ ตามพ่อไปให้อาหารปลา นี่ มารอกันแล้ว ให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ให้หัวอาหารนะคะ มายังมายัง เหลือไว้หน่อยพ่อ เหลือมาฝั่งนี้หน่อย มาหรือยัง
แบบมาแล้ว
มายัง มาหรือยัง เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย